มือนะคะ สุพรรณบุรีจ๋า โอ้โห ยังไม่ได้ยินเลย เอาใหม่ เอาใหม่แม่ สุพรรณบุรีจ๋า เอาละ เสียงดีขึ้นมานิดหนึ่งละ เริ่มเริ่มกระตุ้นกันแล้วนะคะ เพลงเพราะไหมจ๊ะ เสียงปรบมือกำลังใจให้ต้นข้าวหน่อยได้ไหม ขอบพระคุณค่ะ ดีใจทุกครั้งนะคะที่ได้มาสุพรรณบุรี ดินแดนที่ยิ่งใหญ่นะคะของราชินีลูกทุ่ง แม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ เป็นแม่ที่หนูรักแล้วก็เคารพมากที่สุด แล้วก็เพลงแม่นะคะเปรียบเสมือนครูบาอาจารย์ของหนูนะคะ อ่าก็หนูก็ดีใจทุกครั้งเลยนะคะที่ได้มีโอกาสมาสุพรรณ มากี่ครั้งกี่ครั้งนะคนดูก็ยังเยอะ ให้กำลังใจหนูเยอะแบบนี้ตลอดทุกครั้งเลยนะคะ หนูขอขอบคุณจากใจต้นข้าวสุปรียานะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพ่อแขกนะคะ แล้วก็แม่หนิง อาจารย์นักดนตรีนะคะ ศรสุพรรณโชว์ เสียงปรบมือให้ศรสุพรรณโชว์หน่อยจ้า ขอบพระคุณค่ะ หนูก็มีโอกาสได้ฟังเพลงของพ่อสอนเพชรนะคะ หนูชอบมาก หนูยังบอกกับพ่อแขกว่า เออเดี๋ยวแกะเพลงพ่อสอนเพชรให้หนูด้วยนะ หนูอยากลองร้องนะคะ เดี๋ยวงานหน้า งานหน้าถ้ามีโอกาสนะคะ ก็อยากจะร้องเพลงพ่อสอนเพชรบ้าง เพราะว่าก็ได้มีโอกาสมาร้องกับ ศรสุพรรณบ่อยนะคะ แล้วก็ต้องขอกราบนะคะ ท่านหลวงพ่อเจ้าอาวาสนะคะที่ให้โอกาสหนูมาในวันนี้ด้วยนะคะ แต่หนูลงไปหาแม่ๆใกล้ๆดีกว่า ใกล้กันดีไหมคะ เดี๋ยวลงไปเลย มาใกล้ๆกันแล้วจะได้อบอุ่นใจขึ้นนะคะ เสียงก็จะได้ดังขึ้น สวัสดีจ้า อ่า พอมาใกล้แล้วรู้สึกอบอุ่นขึ้นมากนะคะ เห็นเห็นหน้าชัดขึ้นไหมคะ ชัดสวยไหมจ๊ะ <laughs> สวยจริงๆนะคะ แต่คุณนิวบอกว่าเราไม่มีตรงนั้นนะคะ ก็แย่จังเลย <laughs> อ่า อ๋อค่ะ เดี๋ยวฟังเพลงเพราะๆต่ออีกสักหนึ่งบทเพลงค่ะ ขึ้นแต่ว่าเขานั้นมีใจให้ เจ้าของน้ำจอกน้ำส่องทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งไอจี คิดไปเองข้างเดียว แค่เขายิ้มเขาส่งสายตาหวานหวานบ่โดนบ่นานก็หักเขา เก็บเอาไปเพ้อไปฝันทั้งเวลา หัวใจ เป็นจังไดละที่นี้เขาเปิดโต๊ะตำแหน่งเจ้าของใจ สุดท้ายเจ้าของได้นั่งห้องไห้ น้ำตาไหลเพราะบางเฝ้า ได้เป็นคนแท้ตั้งแต่บ่ทันบอกหาได้เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วเอาสารตอนหัวใจและกา ปิดตำนานหาเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆกระดันซื่อบื้อเอาใจไปหามองแจว ปิดน้ำลายแล้วเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เกี่ยวถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ ว่าจือบ่ ว่าจือบ่หัวใจ ถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นจังไดล่ะที่นี้เขาเปิดโต๊ะตำแหน่งเจ้าของใจ สุดท้ายเจ้าของได้นั่งห้องไห้ น้ำตาไหลเพราะบางเฝ้า ได้เป็นคนแท้ตั้งแต่บ่ทันบอกหาได้เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วเอาสานตอนหัวใจและกา ปิดตำนานหาเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆกระดันซื่อบื้อเอาใจไปหามองแจวมีแค่ปลายแล้วเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เกี่ยวถามเจ้าของคำเดียว ได้เป็นคนแท้ตั้งแต่บ่ทันบอกหาได้เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วเอาสารตอนหัวใจและกายปิดตำนานหาเขาข้างเดียวอยู่ซื่ กะดันสิมือเอาใจไปหามันเจ็บ เจ็บแทบตายแล้วมันก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวขอทั้งโทษไผ ใจมันบ่เกี่ยวถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ ว่าจือบ่ ว่าจือบ่หัวใจ ถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ ขอบคุณค่ะ